เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว แมนซิตี้สามแชมป์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสร จบ เก้าสิบ นาทีที่สนามอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียม เป็นแชมป์ยุโรปหน้าใหม่ในวงการฟุตบอลยุโรปอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สุขสมหวังคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จด้วยการเฉือนเอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ และเป็นรูปเกมที่คู่คี่สูสีกันอย่างมาก เป็นประตูตัดสินขาดคือประตูสุดสวยจากดาวเตะหมายเลข สิบหก อย่างโรรี่นั่นเอง เป็นการยุติฝันร้ายของผู้เป็นกุนซืออย่างเป๊ป กัวเดียโอล่า นับตั้งแต่ที่พาบาร์เซโลนาสยบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามเวมบลีย์ในปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็ไม่เคยพาทีมเข้าใกล้ความสำเร็จในระดับแชมเปี้ยนส์ลีกอีกเลย ไม่ว่าจะอยู่สโมสรอย่างบาเยิร์นมิวนิกก็ตาม ที่ดูมีความพร้อมรอบด้านและใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็นในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทำได้เพียงแค่รองแชมป์ และครั้งนี้คือประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไปอีกนานแสนนาน และเป็นเป๊ป กัวเดียโอล่าที่สร้างสถิติทำทริปเปิลแชมป์เป็นสโมสรที่สอง ทั้งที่ก่อนหน้านี้กับบาร์เซโลนาในยุคครองโลกในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า และลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลล่าสุด น้ำตาที่เอ่อล้นของดาวเตะหมายเลขเก้า อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้แผนงานของเป๊ป กัวเดียโอล่าสมบูรณ์แบบ และเป็นฤดูกาลที่น่าจดจำของเจ้าตัวในฤดูกาลแรกที่เขาประสบความสำเร็จในแง่ของรางวัลส่วนตัว ทั้งนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีและดาวซัลโวพ่วงกับสถิติมากมาย ส่วนในแง่ของถ้วยรางวัลที่เขาได้ชื่อว่าเป็นนักเตะในประวัติศาสตร์ของสโมสรในการคว้าทริปเปิลแชมป์ แม้ว่าในช่วงระหว่างฤดูกาลจะมีข้อครหาเรื่องการทำผิดกฎการเงินที่มารบกวนใจพวกเขา แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ เป็นการเดินทางที่สิ้นสุดการรอคอยที่ยาวนานกับแชมป์ยุโรปนับตั้งแต่การเทคโอเวอร์สโมสรในปี สองพันแปด การก้าวเข้ามาของชีคมันซูและกลุ่มทุน ซี เอฟ จี ก็ได้เปลี่ยนแปลงพรีเมียร์ลีกไปตลอดกาลกับงบประมาณกว่าจะถึงฝั่งฝันในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่มันก็คุ้มค่าที่คว้ามาได้ พร้อมกันนี้มันยังได้ชื่อว่าเป็นอีกทีม ทีมที่สองของเมืองแมนเชสเตอร์ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คงเป็นค่ำคืนที่น่าจดจำสำหรับสาวกเรือใบสีฟ้าที่จะตราตรึงไปอีกนาน ยินดีกับความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการคว้าทริปเปิลแชมป์ในครั้งนี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนังแมนซิตี้สามแชมป์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสร ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการกดไลค์การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ